สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับครูโสเลยนะคะ วันนี้มาเรียนกันต่อเกี่ยวกับเรื่องคณิตคิดสนุกนะคะเด็กๆ ซึ่งคณิตนะคะหรือว่าคณิตศาสตร์ ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ อย่างเช่นที่ครูโสได้พูดไปแล้วคือตัวเลข1ถึง10นะคะ และเมื่อวานครูโสพูดถึงรูปร่างหรือว่ารูปทรงเลขาคณิตไปแล้วนะคะ วันนี้ครูโสมีอุปกรณ์อีกหนึ่งอย่าง ซึ่ง เด็กๆทราบไหมคะว่ามันคืออะไร ใครรู้จักบ้างเอ่ย มันก็คือเครื่องชั่งน้ำหนักนะคะ เอ๊ะ เอาไว้ทำอะไรคะ ก็เอาไว้สำหรับชั่งน้ำหนักนั่นเอง เราจะได้รู้ว่าเราเนี่ยมีน้ำหนักตัวเท่าไหร่ ถ้าเด็กๆมาที่ศูนย์นะคะครูโสเนี่ยจะพาเด็กๆชั่งน้ำหนักนะคะ แล้วก็จะได้รู้ว่าเราเนี่ยมีน้ำหนักตัวเท่าไหร่ แล้วครูโสก็จะจดไว้ว่าเด็กๆคนเนี้ยหนักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวครูโสจะลองสาธิตการชั่งน้ำหนักให้เด็กดูนะคะ โอเค มาดูกันเลยค่ะ ดูซิครูโสหนักเท่าไหร่นะ เด็กๆเห็นตัวเลขที่มันโชว์ขึ้นมาไหมคะ เราสามารถอ่านได้เลยนะคะครูโสหนัก 52.1 นะคะ อันนี้คือน้ำหนักที่แสดงให้เห็นนะคะ จากการอ่านเครื่องชั่งน้ำหนักนะคะ แล้วก็ครูโสมีตาชั่งแบบเด็กๆน่ารักมาให้เด็กดูด้วยค่ะ เห็นไหมคะ มีจานใส่สองฝั่งเลย เดี๋ยวครูโสจะลองใส่ของฝั่งนี้ไปนะคะ อ้าวพอใส่ไปแล้วเห็นไหมคะว่ามันหนักมันห้อยลงมาเลย แต่ฝั่งนี้ไม่มีอะไรเห็นไหมคะเดี๋ยวครูโสจะลองใส่ฝั่งนี้ดูบ้างอ้าวใส่สิ ใส่สองอันเลยสิคะ ดูสิว่าพอใส่ลงไปแล้วน้ำหนักเป็นยังไงคะอ้าวเห็นไหมคะฝั่งนี้มีของสองอย่าง อันนี้มีของแค่หนึ่งอย่าง ฝั่งนี้หนักฝ่ามันก็เลยเอียงต่ำลงมา หรือว่าดูจาก ขีดตรงนี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือตาชั่งที่สามารถให้เด็กลองเล่นดูได้ถ้าเด็กมาที่ศูนย์นะคะ จะรู้เลยว่าฝั่งไหนหนักฝั่งไหนเบานะคะ แล้วก็นี่คือการสาธิตชั่งน้ำหนักนะคะ เพราะว่าการชั่งน้ำหนักเนี่ยสามารถประมวลผลหรือว่าให้เราอ่านตัวเลขจากเครื่องชั่งน้ำหนัก เป็นตัวเลขที่เราสามารถอ่านได้นะคะ อันนี้ก็คือในหน่วยคณิตคิดสนุก ซึ่งในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เราก็ต้องชั่งน้ำหนักอยู่แล้วว่าเราได้รู้ว่าเราเนี่ยหนักเท่าไหร่ มันก็จะอ่านเป็นตัวเลขของเราออกมานะคะ และเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ในหน่วยคณิตคิดสนุกก็จบลงก่อน พรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะเด็กๆ วันนี้ครูโสลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ